ต่อพี่น้อง สบายดีสวัสดีเบิดบูสุคน สุมองสุบอน แล้วเราก็มาลากแล้วพี่น้องมาดิ โอ้ปลาธรรมชาติพี่น้อง ปลาคอ อ้าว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  เต้นไปแล้วพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งผลงานของชุมเฮาไปซะ
ทอดเท้าน้ำ เท้ามาทอดน้ำนะ
มือกำลังงามมืออื่นไปไปสิละออกถอด ทางเขา
หวังกับเขาจะให้พ่อนี่นะพี่น้องเอ้ย
เจ้าสิมวนว่าซั่นนะ ถ้าเขาบ่อยพอดแน่นก็สิไปพอดอยู่หั่น
<laughs> ล่างเลยล่างเลยพี่น้อง
กูจะไปล้าง
แนวคนมันมักมวนเนาะเท่า
ตักแล้วไป
เมื่อไรก็บอกให้ตักน้ำขึ้นมาเพิ่นทำแบบได้ บอก
<laughs> อ้า ไปแล้วไปแล้ว
โอ้โหคักคักคัก
โยกมาตักขึ้นไปจะเทื่อนะ
อ้าวก็ค่าโฆษณามึงก็เบิ่งแน่อีหลวน
เออก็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 
อ่ะย่อบัดนี้มึงหาสวิง
อ้าไปแล้วไปแล้ว
ก็เบิ่งอีหลวนแล้วมึงพาไปใช้เดี๋ยวนี้
นี่บ่ย่อขึ้นเออ
บัดทีหมูละให้ย่อนะ
เอา ไปละ พอบอกอีกบ่
อุ้ยงามอะไรพี่น้องเรื่องเอาตู้อมตำอยู่
ปลาเข่งพี่น้องเอ้ย เสียบปลาเข่ง แล้วก็ตำแจ่วกอกคักๆพี่น้องเอ้ย
ปลาบอดไง นี่นะ
คักคักคัก
ว้าคักอะไรเนาะได้
พอแล้วพี่น้องเอ้ยสิได้ขึ้นแล้ววันนี้
สิได้บ่ได้ถือทรงคือว่าแต่งถือทรงมาพ่อแม่นเนาะ กูพี่ถือแต่งว่าแต่งถือทรงค่ะค่ะ
หวานนะแม่ยาย
เอามา
ข้าว สนใจเพิ่นสิลองตึกลองเบิ่งพี่น้อง เบิ่งผลงานของชุมเฮา ไปซะโอ
พอแล้วแหละ
เห็ดนะได้
้สุดยอด
ใจเย็นๆ
เนาะ
ได้เยอะแยะเลยพี่น้อง
ติ๊กไปทั้งได้ไล่ตัวแล้วนี่
โอ้น้อง เอฟ ซี บ่าวท้าวพี่น้อง คักขนาดหน้าเพิ่นนี่ไก่กระหลายได้พี่น้อง ใครอยากซื้อมาซื้อเด้อ ไก่ลาด เบิ่งเด้อพี่น้อง นี่ สีมือผู้บ่าวสำน้อยพี่น้อง เยอะแยะอันนี้บ่แม่นปลาธรรมชาตินี่ปลา ธรรมชาติอยู่เฮามาเลี้ยงแบบธรรมชาติ โอ้
จะบอก เตรียมมาตึกแน่เลิกบ่อย
ได้หลายคักเลยพี่น้องเอ้ยทั้งปลาธรรมชาติและปลาปล่อย คัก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 
เลิกกินเถอะ
โอ้ ว่าว่ายังสิมาผัวยังอยู่ดงว่ะ มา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 พี่น้อง พี่น้องปองไป
ล่างเนี่ยป้าฮะ
กินปิ้งปลาน้ำกันเด้อพี่น้องมาดิ
ไปตุนเห็นละปลาใหญ่ตุน
เห็นแล้วทายแล้ว
โอ้ อ่างอีลาก่อน
เอาออกแน่เอาออกแน่
อ่างอีลาก่อนบ่ไหว
พูดว่าป้าดอก คักหลายพี่น้อง
มันจะบ่ล้มบันไดเก็บ ตาเอาหมดแล้วบ่ปลาไตนะ ยังลงนึงบ่ ตัวหัวเขาจะได้
สนใจเพื่อที่ตึก วานแห่พี่น้องเป็นอยู่นะ
ว่าหอยหลายเลย
<laughs>
บ่แฟ่แห่พี่น้อง ว่าหอยหน่วยใหญ่เลย
แซ่บเท่าไดครับวะ
แห่ใหญ่ก็ได้
สาวเกบ่สนใจฮอดหอยพี่น้องเอ้ย
มากินแม่กอก
เลิกบ่ค่อยทั้งนึง
เลิกได้ ป้อหอย ก็หยุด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 เลียป่า อยู่บ่บ่อยู่
นะ
อืมไปไป ล่างขี้ต้มก็ได้พี่น้อง
มีตัวใหญ่เลย
มีแต่ตัวใหญ่ๆนะ สิก้อยก็ก้อย
ได้แต่ผมมีบาสะ
ก้อยใส่บดแดงป้าเล็บแหล่ปันอย่างพี่น้องเอ้ย
ตัวเองคือไปงม
งมแล้วงมขี้ดินทั้งๆแล้วหมูกะ ก็เห็นหมูหมูก็ไล่เก็บปลาใช่ไหม
ก็ประคอวะ
มีแต่ปลาคอน้อยค่อย
เออ
สาแล้วงมเอาไปน้ำซ้ำน้ำไปพบ น้ำมันมีหมดไป ลบไปลบมา
อ๋อ
พี่น้องว่าให้ใจใจ
มาลองแล้วผูกป้าเล็บ บนเล็บพี่น้อง สำยัก บอกแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยพี่น้องเป็นกำลังใจให้เลย ป้ามันลงทุนขนาดพี่น้อง ลงขี้ต้ม วาซานผู้บ่าวสำน้อยเพิ่นยังบ่ยอมเลยพี่น้องเพิ่นตึกได้บักหลายๆนะเมื่อกี้นี่
อ๋อหลึกเลย
ตึกกันในปะปากนะ
นี่บ่
มันบ่ปากนี่แหละแต่คอย
มันบ่ปากเราบ่เห็นมันได้
<laughs> ตึกเพิ่นจะไปตึกปลานั่นแหละ
หมดรับเลย
โอ้น้ำเลิกเพิ่นสิว่านได้เขาเขาพอวกนะว่านได้ได้เขาเจ้าเขาเก่งเลย น้ำเพียงอกนี่ก็ยังว่านได้ เซียน
ไม่ยังเจ๋เลยเหรอ
ไปไป
กำลังไปดูโทรศัพท์
ไปรีวิวเถียงเพิ่นพี่น้องมาเลย
เอาไปได้ได้ปาน
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง
เอาอันนี้มาส่งก่อนแล้วถึงจะขึ้นเอา
อันเถียงอันหน้าเพิ่นนี่ ไก่หลายหลายพี่น้องสิพาพี่น้องไปเบิ่ง ไก่ลาดทั้งหมด เพิ่นเลี้ยงประมาณสองสามร้อยนี่แหละพี่น้อง ไก่ลาดเพิ่นเลี้ยงใครสนใจซื้อ มาติดต่อซื้อได้พี่น้อง
เอาเข้า ในอันจะประตูเอา
นี่มันเถียงหน้าเพิ่นพี่น้อง แต่ว่ากลางเว้นนั่นนี่ไก่เพิ่นปล่อยพี่น้องเอ้ย ก็สิบ่ได้เห็น เพราะว่ามันเข้าป่าเข้าดงเลย นี่คอกไก่เพิ่น เต็มได้นี่พี่น้อง ไก่นี่เต็มคอกนี่เลยคอกสามห้อง เพิ่นแบบ เศรษฐกิจพอเพียงเลยพี่น้องเอ้ย นั่นคอกไก่เพิ่น เถียงเพิ่น เอฟ ซี บ่าวท้าวพี่น้องเพิ่นก็มีควายอยู่สามตัว เพิ่นเลี้ยงอยู่ เพิ่นเลี้ยงหมูพร้อมได้พี่น้องเอ้ย หมูเพิ่นก็ หากก็ได้ลูกผู้บ่นี่น่ะ โอ้ตัวได้ลูกเพิ่นปล่อยพี่น้องได้ลูกน้อยหกโตเพิ่นเนาะ
อันนี้ถึงค่อยขอในทางนี้บาทหนึ่งสองบาท
เรียบร้อยเต้
พาก็ก็ไม่ได้เอามาได้พาเพื่อน เดี๋ยวนะ เอ็นอะไรกินเอ็นตรงนี้
บัดกินเอา
เออปั่น
บัดกินเอาช่องข่อยเด้อทายเนาะ
ปั่น
จ้า
ปั่นนี่น้ำมันมาแต่ทางนี้เออ
บัตรกินแล้วไปเบิ่งอยู่ช่องอีลาพามวนนะพี่น้อง
กินหลงอยู่ ไกล
ผู้บ่าวซ้ำน้อย
แอบเซ็กซี่นะคะ
เห็นไปแล้วเลย
ตากแดดก่อนตี้ผู้พึ่งใส่คันหัว
เพิ่งแล้วปะนี่นะ
แห่นะ เอาหัวเมือมันก็แห้งแล้วค่อย
ไปต้ามี
ไปตากให้อาควายนะยาย
ไปต้าไปพุ่น
หอยไปก่อนหอยกกใหม่ก่อน
ดูอีกครั้ง หมากหยัง
มันกระโดดนะมะ
หมากกระรูกพี่น้อง เคยกินอยู่
อืม ไปกินอยู่
คักอะไร ปลาปลา ได้หลายเติบพี่น้อง
หรือว่าจะมือเฮ็ดกินอยู่หืนบ่
บอกแล้วมันบ่ได้ฟิลอะ
อะไรวะ
เออ
ไอ้เพียงว่าสิมาน้ำหลังแบบ
โถเบิ่งสิโถเบิ่ง
โทรลงกะโทรไอ้ผู้เพียงมา อ่าเต
พี่นามา
เชาะบัดกินเลย
ใจ จะได้มือปูนามาดูลาย
มายัง มายัง
มันดูลาย
แปลว่ายัง
เอาผักดูละอันกกเออ
ไม่ดูลาย
ที่ไหน
มาดูลาย
ไปใจไปยัง
ปืนบนกันเนี่ยบนพอเม็ดนะฮะ
โอ
ยังบ่ได้โตใส่ยังบ่มันมันมันยังบ่ฮอด
้คักคักคักพี่น้อง ลมลื่นดี
บนเม็ดนั่นก็ ต้มให้หมู่ ป้าเราโทรมาไล่ไส้ละได
บัดกินแล้วไปเบิ่งอยู่ช่องอีหลาพามวนเด้อพี่น้องเด้อ
สิบไส้ละ
สิแต่งกิน มาเบิ่งว่าเฮาสิเฮ็ดหยังกิน
ไปไปเฮ็ดอยู่พุ่นน้ำก็พอตากมาแล้วที่ได้นำต้มนะตัวนี้
เอาไปว่าจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้นะพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อ
น้ำคอยท้อเป็นคอยเอากระตุกมือคอยเอาน้ำมาเมื่อตุกนึงนะ ท้อเป็น โอ้ยน้ำสร้างก็เป็นยัง
อยู่ดีมีแฮงบ่สุขสุขคนบ๊ายบาย